ไร้เงา เจอเป็นครูในหุบเขา ดร.ตุ๊กวิมลเรขา อดีตพิธีกรชื่อดังหลังลาแสงสีใช้ชีวิตราบเรียบในชนบท ย้อนกลับไปเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จัก ดร.ตุ๊กวิมลเรขา ที่เข้าสู่วงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยในช่วงนั้นอดีตนางเอกเพิ่งจบปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสอบติดทนายผ่าน สามารถเป็นทนายเต็มตัวได้แล้ว แต่ยังไม่มีใครทราบ ในช่วงเดียวกันก็มีโอกาสได้พาเพื่อนไปแคสติ้ง คัดนักแสดง แต่จับพลัดจับผลูกลายเป็นตัวเองที่ได้งาน โดยประเดิมละครเรื่องแรกคือขุนศึก ละครฟอร์มยักษ์ในยุคนั้นนั่นเอง หลังจากนั้นเธอเองได้มีผลงานการแสดงมากมาย รวมถึงงานพิธีกรอาทิ รายการบ้านเลขที่ห้า พากินพาเที่ยว ท้าเที่ยวไทย ลุ้นข้ามโลกและอีกมากมาย และเธอเองได้หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไป โดยเธอมีโอกาสให้สัมภาษณ์ชีวิตของเธอ ที่ตอนนี้ใช้ชีวิตที่ต่างจังหวัดเป็นคุณครูสอนในมหาลัยชื่อดังภาคเหนือ โดยเธอเล่าว่าอีกจุดที่ทำให้เปลี่ยนมาอยู่ต่างจังหวัดในหุบเขา คือเริ่มเบื่อเมืองหลวง เป็นยุคที่มีคนรู้เยอะมาก แต่ว่าเรากำลังใช้กฎหมายที่เข้าข้างตนเอง เข้าข้างพรรคพวกของเราในการตีความในเชิงที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง ประชาชนเกิดความไม่มั่นใจ ประชาชนเกิดความไม่เชื่อมั่น เป็นยุคของโซเชียลมีเดียที่ทำให้มีความไม่เชื่ออย่างรุนแรง เลยคิดว่าในรอบนอกที่เขาจะต้องพัฒนาตนเอง ควรที่จะต้องมีต้นแบบในวงการนี้ที่จะเติบโตขึ้นมา เป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรา ควรต้อง set up ตั้งแต่แรก คิดว่าเป็นจุดหนึ่งของชีวิตที่จะได้ทำและท้าทาย ที่มหาวิทยาลัยพะเยาอยู่ในหุบเขา ซึ่งมีธรรมชาติที่สวยงามมาก ถือว่าเป็นช่วงที่พักผ่อนและสร้างคนให้กับสังคม บางทีก็มีศิษย์แซว เงินเดือนอาจารย์ดูท่าจะไม่พอค่าเครื่องสำอาง เขาก็สงสัยกันว่าทำไมไม่ไปเลือกอยู่เมืองหลวง เพราะค่าตอบแทนคุณครูในหุบเขาก็ไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรมากมาย เพื่อนวงการบันเทิงถามว่าเป็นครูบ้านนอกแล้วจะพอกินหรอ เขาสงสัยว่าติดลบทุกเดือน แต่ทำไมถึงอยู่ได้ เราก็บอกว่าก็ไม่ต้องดูบัญชีทำลืมๆไป อาศัยที่เรามีความตั้งใจที่เข้มแข็ง